เติมเสบียง สิไปเอาหมูผัดด้านลืมแบตเตอรี่ ก็เลย ได้ข้าวนะคะข้าวเหนียว อันนี้เขาไรเบอรี่แล้วก็ปลาแดกขึ้นไปสองขวดเนาะ เติมเสบียงก่อน เจ้าคือก็เตือนข่อยแน่ ว่าข่อยลืมหิวแบตลง จะนอนเฝ้าแบตเตอรี่ข่อยอยู่นั่น <laughs> แซวแล้ว โอ้ยฉันก็บ่ฮู้อ่ะฉันลืมคือกันเพิ่นว่า ฉันเห็นเธอถือตะกร้าลงไปแล้ว ถือแต่ตะกร้าแล้วก็ลืมมาแบต แบตเราขึ้นไปเสียบแต่อาทิตย์ที่แล้วพุ่น ไปเอา ไปอย่างเดียว เฮ้ย ลูกชายกับหลานสาว หมู่พ่อใหญ่หมู่แม่ใหญ่น้อยนำนั่นล่ะ เพราะว่าพ่อกับแม่เขาไปกินข้าวอยู่ร้าน พิซซ่า แล้วก็รู้จักกับพ่อใหญ่ อยู่ตึกคนละตึกอยู่ข้างกันนี่ค่ะอยู่นี่นี่อยู่ในร้านพิซซ่านี่ ก็เลยรู้จักกันเพื่อนบ้านเนาะ มารยาทที่ดีขับผ่านไปเจอคนรู้จักแล้วก็เฮ้ยแปลว่าทักทาย หรือเราไม่รู้จักแต่เราขับจักรยานผ่านเขาเขาก็ ทักทายเขาได้เฮ้ย มันอยู่ที่เขาใส่สำเนียงเสียงพี่น้อง วันนี้ฉันไปเอาเสื้อหน้า winter มาใส่แล้วนะเนี่ยวันนี้ แต่ว่ากางเกงยังใส่กางเกงกันลมอยู่รองเท้าผ้าใบ ใส่รองเท้าผ้าใบแต่ใส่กางเกงกันลมแต่เสื้อน่ะใส่เนื้อ winter นะเด้เสื้อหิมะนะเด้ น้ำหนัก ค่อยว่ามันกินหลายแล้วมันอ้วนมันก็บ่ได้พี่น้องเพราะว่าเสื้อตัวนี้แม่น้อยใส่ยังหลวมอยู่เลย เสื้อที่แม่น้อยใส่ประจำเวลาหิมะมาเสื้อโซสีดำนะ <coughs> บางที่มารยาททางสังคมเขาก็มีแน่เนาะ แต่ว่าผู้คนที่สวีเดนส่วนมากจะอยู่แบบ เขามีความเป็นส่วนตัวสูง สังเกตเบิ่งถ้าบ่คือเขาบ่เจาะแจะคือบ่สนใจอะบ่เจาะแจะ ถ้าอยู่ในตรงที่แม่น้อยอยู่ในนำกันหาหกของนั่นก็ถ้าเจอกันก็ทักทาย แต่อัน คนหนุ่มที่อยู่ทางบ้านแม่น้อยนั่น คันแม่น้อยทักทายเขาเจ้าก็อันท่านแม่น้อยบ่ได้ทักทายแม่น้อยบ่เห็นเขาเขาก็ทักทายแม่น้อยฮ้องแก๊กๆอยู่ทั้งลูกทั้งเมีย ทั้งผัวแต่ว่าอั่นคันแม่น้อยซื้อของหนักๆจังซี้ แม่น้อยวางไว้อยู่ข้างล่างเนาะ เอาไว้ข้างล่างแล้วยังบ่ได้อั่นหิ้วขึ้นจังซี้เขาสิหิ้วซอยโลดฉันซอยฉันซอยพวกเธออยู่กันสองคนมีแต่คนเฒ่าซั่นก็เลยหัวขวนกันเพราะเขาอยู่เทิงหัวแม่น้อยเนาะ เขาอยู่ชั้นเทิง มาเอาน้องบ่อยู่เด้ <laughs> ไอ้รัดบ่อยู่อยู่แต่ผัวว่าซั่นพี่ไปเอาเลยแต่ว่าอยู่แต่แฟนหนูแหละ หนูอยู่ในป่าว่าบอกกูก็เห็นเมื่อกี้กูบ่ได้ในเฟซบุ๊กสูก็ยังเก็บเห็ดกันอยู่ เห็ดจนสิเป็นน้ำแข็งแล้วเห็ดแข็งแล้ว เห็ดดำแม่น้อยบ่กินนะแม่น้อยก็เลยบ่ไปเก็บ ที่แรกว่าสิเก็บเอามาตากแดดเอามาอบอุตส่าห์ลงทุนซื้อเครื่องอบไว้ ว่าสิอบแล้วสิเอาไปให้ปังปอน ปังปอนเคยจมเบิ่งในรูปเบิ่งในคลิปเขาแล้วแม่แม่เบิ่งว่ามันเป็นรสชาติจังไดมันก็เห็ดแหละลูกเพียงแต่ว่าเห็ดหน้าตามันต่างกันแม่ว่า ปอนอยากซิมว่าซั่นแม่เลยว่าเออเดี๋ยวแม่สิซื้อเครื่องไปอบ เดี๋ยวแม่ซื้อเครื่องไปอบไว้แล้วเอามาให้ว่าซั่น ตายก่อนได้กินเห็ดเนาะลูกกูก็ได้โอ้ย ยังดอกลูกได้กินหลายอย่างอยู่ ถึงไปไสบ่ได้แม่ก็ให้กินเต็มที่อยู่ ทางมาห้างได้นี่แต่ยังบ่ฮอดห้างเฮาสิเลี้ยวก่อน มาทางบ้านหมู่พ่อใหญ่ แม่น้อยเข้ามาบ้านหมู่แล้วอยู่ หมู่เล่าน่ะเฮ็ดงานนำกันผู้หนึ่งผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชายแต่ว่าอัน <coughs> ผู้หญิงนี่ผัวตายแล้ว ผู้ชายก็เมียตายแล้วแต่ว่าทั้งสองคนน่ะเป็นหมู่กัน ก็เลยเอาไปเอามาก็เลยมาเอากัน หมู่กับหมู่ต่างคนต่างต่างคนต่างคู่ชีวิตตายจากกันนะกะ ก็เลยมาเอาหมู่กับหมู่ เป็นผัวเมียกันแบบว่าพอได้มีหมู่เว้าหมู่คุยไปนู่นไปนี่เฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นน่ะนะ มื้อนั้นเจอเพิ่นอยู่ในห้างก็ได้ถามเอ้า พวกเธอสองคนคือมานำกันเอ้า แล้วหล่อนบ่ได้บอกเธอบอกว่าฉันสองคนอยู่นำกันนี่บ้านสีแดงหลังนี้พี่น้อง บ้านหลังแรกหลังนี้ซ้ายมือแม่น้อยนี่โอ้ขวามือแม่น้อยหลังแรกบ้านสีแดง ที่แม่น้อยว่าอันวันนี้ ก็เลยว่าบ่ได้ล่ะผัวฉันบ่ได้บอกให้ฟังโอ้ยแอปเปิลพี่น้องหลายหลายปีนี้ โดนถิ่ม บ่ได้ล่ะผัวฉันบ่ได้บอกให้ฟังก็เลยว่าจั่งซี้ พวกฉันอยู่นำกันนานแล้วตั้งแต่ตอนเราพ้อกันแต่โดนๆพู้นว่าซั่นอ้าวบอกว่าซั่นยินดีนำเด้อว่าซั่น ยามใดพวกเธอสิมากินกาแฟบ้านฉันอีก เขาก็ถามกลับคืนยามใดพวกเธอสิมากินกาแฟบ้านฉันว่าซั่นมากินมาดื่มกัน โอ้ยก็เลยว่าหัวขวัญบัดนี้ต่างคนต่างหัวขวัญกัน มาซอยบ้านน้องพ่อน้องเพชรแต่ก่อนพ่อน้องเพชรก็อยู่แถวนี้ เดี๋ยวนี้พ่อน้องเพชรไปอยู่ข้างบ้านลูกสาวพ่อใหญ่ตรงไปอีกหน่อยนึงฮอดแล้ว อยู่แต่สามีเธอเหรอ ฉันจะไปเอากับสามีเธอนี่แหละ จักรยานหญิง ประจำตำแหน่ง คิดว่ากดถึกบ้านเด้อ มาถึกบ้านอยู่เนี่ยผัวนางเปิดลงรถเขาเห็นแม่น้อยมากก็เจ้ากับฟ้าย่างมาเอาให้ เกียร์สองท่องทั่วเมืองอีกแล้วมึงอีหน่อย <laughs> บ้านแบบนี้สิเป็นบ้านแบบว่า สองสั้นนะคะ เป็นบ้านชุดสองสั้นค่ะ บ้านแบบนี้ สามก็ห้องใต้ดินนะคะเขาจะมีห้องใต้ดินด้วยเราต้องขับให้ถูกทางแล้วเขาด่าแม่เอานะคะ เดี๋ยวสิพากลับทางบ้านเหลนพ่อใหญ่ แต่ว่าบ่ฮอดบ้านเขาดอกขี้คร้านผ่านหน้าบ้านเขาเขาไปอีกเส้นหนึ่งได้ เขาสิไปโพร้านพิซซ่า เอาเงินสดมาจ่ายให้แล้ว บ่เอาเงินบ่เอาเงินโอนเด้อลูกพี่ว่าซั่น <laughs> เออเออโอเคเอาเงินสดมาให้ว่าซั่น เทื่อมันก็เอิ้นลูกพี่ เทื่อมันก็เอิ้นพี่เลิฟ เอาแต่มันสิเอิ้น แต่ว่าคันแม่น้อยอยากกินหยังนี่ คันเขาเห็นแม่น้อยไปเม่นไว้เขาเอามาให้อยู่ได้น้องนึงนะเขาคงว่าแม่น้อยบ่อยากออกนอกบ้านแล้วคันมันไกลแม่น้อยก็บ่ไปเอานะเขาก็ เอามาให้อยู่ แต่แม่น้อยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งซื่อๆ นี่ผ่านบ้านหมู่พ่อใหญ่แล้ว เฮาสิบ่กลับทางเดิม เฮาสิแสนแหลนไปพู้น ตรงดิ่ง ไป เกียร์สองรอบเมืองมึงน่ะ <laughs> เกียร์สองไปทางเมืองคันซิว่าเลี้ยวขวาหม้องนี้ก็สิไปบ้านหลานชายพ่อใหญ่ที่มีเหลนสองคนค่ะ ที่แม่น้อยบอกแต่ว่าเพิ่นสิไปแล้วก็สิโค้งไป แต่ว่าเส้นหน้าบ้านเพิ่นนั่นกับหม้องพิซซ่าแม่น้อยสิไปเนี่ยมันทะลุกัน อันนี้มันเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ มันสามารถทะลุกันได้เนาะ หมูแบบว่าบ่ได้แช่แข็งเลยเขาย้านแม่น้อยอยากเฮ็ดเมนูว่าซั่นเมียฉันบ่ได้แช่แข็งให้เธอเด้เขาใส่ในตู้เย็นโอ้ยดีพอดีเลยฉันกลับไปฉันสิได้เฮ็ดเลยแม่น้อยมาฮอดแม่น้อยก็สิได้เฮ็ดเลยเมนูแม่น้อย เฮ็ดจัดสรรปันส่วนสองร้อยสี่สิบแปดคน อันนี้ก็ร้านพิซซ่าค่ะ ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นร้านขายของมือสอง ตอนนี้เป็นอะไร เป็นร้านกอล์ฟเออ แปลกเนาะ ใบไม้งามงามมึงดู ต้นไม้ก็งาม สวยไหมท่านผู้ชม พารอบหมู่บ้านหน่อย ห้ามมอไซค์ห้ามรถยนต์ จักรยานบ่ได้ห้าม ขี่ข้ามไปโลด จั่งใดก็ฮอดบ้าน เพราะว่าซอยมันทะลุกัน แวบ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  เมื่อก่อนเส้นนี้นะ เป็นเส้นที่พวกข้อยกับพ่อใหญ่ไปบ่อยที่สุด ไปบ้านย่าเด้ ไปบ้านแม่เพิ่น แวบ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  ขึ้นนี่ก็ร้านพิซซ่าคือกัน มีรถลากให้กู้ให้ให้กู้มีรถลากขายกับให้ยืมหม้องนี้ เลาะเบิ่งหมู่บ้านเขาพี่น้อง หนาวนะไม่ใช่ว่าไม่หนาว นี่ไงร้านพิซซ่า มอนโรนมอนโรน พิซซ่าในดวงใจพ่อใหญ่ ก็ถามว่าเอาอะไรไหมนางบอกไม่เอา เอาพิซซ่าไหมนางก็บอกไม่เอา ก็บอกเขาจะซื้อไปฝาก ไม่เอาเพิ่นว่า ไปแล้วคิวซี่กู โผล่หัวมาอีกแล้ว เดี๋ยวสิเฮ็ดไปถอดเสื้อกันหนาวก่อน หั่นแฮมมา
No.
พี่น้อยสองร้อยสี่สิบแปด ตอนหนึ่งร้อยแปดตอนหนึ่งร้อยสี่สิบมาดูจะรัน จะรังสรรค์เมนูให้ดู แต่ตอนนี้เนี่ย คิว ซี ออนอัวมากเลย